ธุรกิจติดดาว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยทุกๆวันศุกร์แบบนี้ในเวลาบ่ายสองโมงครึ่งกับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์และรายการธุรกิจติดดาวค่ะวันนี้ค่ะคุณสมชายบุญเหลือจะตามไปติดดาวให้กับไอศครีมดอกไม้ศรีมาลาที่ตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะไอศครีมที่มีการนำเอาน้ำสกัดเข้มข้นจากดอกไม้มาใช้เป็นส่วนประกอบหลักของการทำไอศครีมนั่นเองค่ะกว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นอย่างนี้ได้ก็ต้องผ่านการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยมีทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาทำการวิจัยร่วมกับตัวผู้ประกอบการและมีสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกวเป็นผู้สนับสนุนด้านเงินทุนในการวิจัยค่ะเราจะตามคุณสมชายไปลองลิ้มชิมรสไอศครีมดอกไม้ไทยที่ร้านศรีมาลาร้านไอศครีมที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศต้องแวะเมื่อมาเที่ยวที่ตลาดน้ำอัมพวาค่ะ
คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวานะครับสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตในจังหวัดสมุทรสงครามนะครับที่นี่เขามีร้านไอศครีมหนึ่งร้านซึ่งไม่เหมือนใครครับคุณผู้ชมเขานำดอกไม้มาสกัดเป็นไอศครีมนั่นเองร้านนี้มีชื่อว่าศรีมาลานะครับชื่อไทยๆนะครับต้องไปดูกันว่ามีรสชาติเป็นอย่างไรแล้วก็ถ้ามาอัมพวามาไม่ถึงศรีมาลานะครับก็ถือว่ามาไม่ถึงครับคุณผู้ชมผมอยากถึงอัมพวาครับไปดูกันครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปรับประทานไอศครีมนะครับเรามาคุยกับอาจารย์อัชราก่อนนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับก่อนที่จะมาเป็นไอศครีมรสดอกไม้ที่เห็นสีสวยอยู่ข้างหน้าผมนี่นะครับ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของโครงการนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับอาจารย์
ค่ะ จะมีโจทย์จากผู้ประกอบการที่เป็นร้านค้าอยู่อัมพวา ก็สนใจว่าจะเอาสิ่งที่มีอยู่ในอัมพวาเนี้ยไปพัฒนาให้เกิดผลผลิตยังไงได้บ้างเนี้ยค่ะ ก็สนใจว่าดอกไม้อัมพวาเนี่ยมีอยู่มากมายหลายชนิดแล้วก็ที่รับประทานได้ก็มีมากเลยนะคะ
ครับ ครับ
มากกว่าห้าชนิดนี้อีกนะคะ
ครับ
ก็คัดเลือกมาทดสอบสารต้านอนุมูลอิสระ ก็พบว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากนะคะ
ครับ
ก็เลยสนใจว่าจะทำผลผลิตอะไรได้มั่งจากดอกไม้เหล่านี้ค่ะ
ครับ ครับ
เริ่มต้นจากที่สกวค่ะ
ครับ
มีทุนระดับปริญญาตรีให้นักศึกษา ให้ทุกคนส่งโจทย์เข้าไปนะคะ แล้วสกวก็จะคัดเลือกว่าโจทย์ไหนจะได้รับทุนสนับสนุนนะคะ ความจริงมีมากกว่าไอศกรีมนะคะ แต่เราก็คัดเลือกไอศกรีมก่อน เพราะว่าคุณพีระวงศ์เองก็สนใจที่จะ
ครับ
ต่อยอดเรื่องนี้นะคะก็
ไอศครีมอาจจะใกล้ชิดกับคนหน่อยรับประทานง่ายหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เหมาะกับความเป็นตลาดน้ำ
แล้วดอกไม้กับไอศครีมเนี่ยมันเข้ากันได้ยังไงครับอาจารย์
อันนี้ก็ต้องยกให้ว่าผู้ประกอบการเก่งมากที่จะไปพัฒนารสชาติให้อร่อยนะคะ ในส่วนของงานวิจัยเนี่ยเป็นนักศึกษาปริญญาตรีกลุ่มที่สองนะคะ ในปีต่อมาที่ได้ทุนของสกว โจทย์ก็คือพัฒนาไอศกรีมดอกไม้ไทย
ครับ
ต้านอนุมูลอิสระเพื่อเอ่อการผลิตในระดับอุตสาหกรรมนะคะ
ครับ
ซึ่งเราเนี่ยได้คุยกับผู้ประกอบการว่าลักษณะของ concentrate ดอกไม้เนี่ยผู้ประกอบการต้องการแบบไหน
ครับ
ผู้ประกอบการเขาก็ไปเอา concentrate ที่ปกติเขาใช้ซื้อซื้อจากต่างประเทศมานะคะ เช่น concentrate apricot อย่างเงี้ยนะคะเขาต้องการแบบเนี้ยเราก็พัฒนา concentrate ดอกไม้ทั้ง ห้า ชนิดนี้ให้เป็นไปตามที่เขาต้องการ
ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่ดอกสีแดงสวยๆอย่างนี้นี่คือดอกดาหลา
ดาราค่ะ
นี่ผ่านการสกัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะอันนี้เป็น concentrate แล้วค่ะ
แล้วสีเหลืองเนี่ยครับอาจารย์
อันนี้เป็น concentrate เกสรดอกบัวค่ะ
คืออยู่หน้าถ้วยไหนก็เป็น concentrate ของชนิดนั้น
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ครับคุณผู้ชมนี่ดอกเข็มนะครับ นี่ดอกอัญชันและนี่ดอกกุหลาบนะครับทั้งห้าชนิดนี้จะออกมาเป็นไอศครีมหน้าตาเป็นอย่างไรนั้น
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ก่อนช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปดูครับ
ธุรกิจติดดาว
คุณผู้ชมครับกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการธุรกิจติดดาวนะครับ ผมอยู่ในร้านศรีมาลานะครับ แล้วก็อยู่กับพี่โจ้นะครับ ซึ่งเป็นผู้ประกอบการผู้พัฒนาไอศครีมดอกดอกไม้นะครับสวัสดีครับพี่โจ้ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เข้ามาในร้านเนี่ยติดใจแล้วก็สงสัยชื่อก่อนเลยศรีมาลานี่มาจากอะไรครับพี่โจ้
ครับก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าอัมพวาเป็นเมืองเกิดของรัชกาลที่สองนะครับ ท่านทรงประพันธ์นวนิยายบทละครหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องหนึ่งที่เราประทับใจคือขุนช้างขุนแผนนะครับแล้วก็ในขุนช้างขุนแผนเนี่ยก็มีนางละครอยู่สองคนคือสร้อยฟ้ากับศรีมาลานะครับ
ครับ ครับ
เราก็เลยเป็นแรงบันดาลใจเอาชื่อนางในละครเนี่ยซึ่งมันมีดอกไม้จริงๆชื่อดอกศรีมาลาด้วย
อ๋อ ครับ ดอกศรีมาลา
ครับเป็นดอกสีแดงขาวเลยสวยมากครับ
ก็เลยเอามาเป็นชื่อไอศครีมเลย
เอามาเป็นชื่อร้านครับแล้วก็ความหมายดีเป็นดอกไม้มันแปลว่าดอกไม้ที่เป็นสิริมงคล
เท่าที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คืออ่าดอกไม้ทั้งห้าชนิด
ใช่ครับ
จริงๆแล้วทราบมาว่าไม่ใช่มีแค่ห้าชนิดใช่ไหมครับที่นำมาเป็นรสชาติของไอศครีม
เอ่อมากกว่านี้ครับแต่ตัวห้าชนิดนี้เป็นตัวเริ่มต้นของการพัฒนาวิจัยขึ้นมาแล้วก็พอมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์และประสบความสำเร็จอย่างมาก
ครับ ครับ ที่ลูกค้าสนใจแล้วก็ชอบมากที่สุดส่วนใหญ่จะเป็นรสชาติไหนครับพี่
ถ้าเป็นไอศครีมนะครับลูกค้าก็จะเลือกที่รู้จักก่อนเลยครับไม่กุหลาบก็อัญชันนะครับแล้วก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ท้าทายหน่อยก็จะไปดอกดาหลาเพราะดอกดาหลาจะมีรสเปรี้ยวอมหวานนะครับจะชอบมากแต่ถ้าเป็นธรรมะหน่อยก็ดอกบัวแต่ดอกบัวเราใส่เม็ดบัวลงไปด้วยนะครับดังนั้นพอทานแล้วเนี่ยมันจะหอมมากและบัวมีสรรพคุณเป็นยาอยู่แล้วเนี่ยก็ชื่นใจห้าดอกเนี่ยเป็นดอกไม้ซึ่งมีสรรพคุณต้านอนุมูลอิสระทุกตัวแล้วก็พอฟังแล้วตกใจคือค่าของการต้านอนุมูลอิสระเนี่ย
ครับ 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 อ๋อ ครับ อ๋อครับ ครับ กัน ครับ
สูงบางตัวสูงกว่าชาเขียวซะอีกแต่ละตัวก็มีสรรพคุณเฉพาะตัวอีกอย่างดอกดาหลาเนี่ยเป็นดอกไม้ที่มีวิตามินซีสูง
ครับ
ส่วนดอกอัญชันเนี่ยมันมีสารแอนโทไซยานินจะเป็นลักษณะที่ทำให้มีการขยายปลายประสาทเส้นเลือดเป็นฤทธิ์ของไวอาก้าอ่อนๆเหมือนกันเพราะทำให้เส้นเลือดขยายเขาบอกว่าทานดอกอัญชันแล้วเนี่ยสายตาจะดีกลางคืนนี่จะมองเห็นชัดเพราะว่าปลายประสาทเล็กๆในในตาเราเนี่ยจะขยายขึ้นนะครับส่วนดอกบัวมีสรรพคุณทางยาอยู่แล้วแก้อาการร้อนในแต่ก็ลดคอเลสเตอรอลและบำรุงหัวใจด้วย
อือหือ ครับ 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 ดอกเข็ม
ส่วนดอกเข็มเนี่ยเซอร์ไพรส์มากฮะ
ใช่
ช่วยเรื่องอาการทำให้เลือดใสเขาบอกว่าคนเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆครับเลือดจะเข้มขึ้นเรื่อยๆและเหนียวและกลายเป็นลิ่มเลือดดอกเข็มเนี่ยช่วยสลายลิ่มเลือด
ครับ ไม่ให้ไปอุดตันใน
ไม่ให้อุดตันไม่ให้เส้นเลือดแตกนะครับส่วนกุหลาบเนี่ยเราใช้ในสุกลุ่มสปาอยู่แล้วช่วยผ่อนคลายทำให้เขาเรียก
อ๋อครับ ครับ
deep sleep คือหลับสนิท
มาถึงวันนี้เนี่ยศรีมาลาถือว่าประสบความสำเร็จหรือยังในวงการไอศกรีมบ้านเรา
เออผมเชื่อว่าเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันเราก็มีต่อยอดมีคนที่สนใจแล้วเข้ามาติดต่อเราด้วยนะครับว่าอยากให้มีร้านอยากอะไรเงี้ยเราก็เริ่มเกิดในเชิงพาณิชย์
ครับ ครับ พี่โจ้พูดมาแบบนี้แล้วขอชิมสักรสชาติแปลกๆหน่อยเอา ดอกดาหลาก็แล้วกัน
ดาราเลยไหมครับ
นี่ก็คือรส
นี่เป็นรสของดอกไม้เลยนะครับพร้อมกับเยื่อของดอก
รสธรรมชาติของดาหลาเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ลองดอกบัวไหมครับ
คุณผู้ชมครับ เจ้าของบอกให้ลองถ้าไม่ลองก็ไม่ได้ หวานมันนี่คือมันในส่วนที่เป็นนมด้วยแต่ว่ากลิ่นของดอกบัวที่รับประทานไปแล้วขึ้นจมูกก็ยังมีอยู่นะพี่โจ
ครับ ใช่ครับ
หลังจากนี้ไปเนี่ยครับการพัฒนาธุรกิจของศรีมาลาทิศทางการทำธุรกิจจะเป็นยังไงครับพี่โจ
ยังมีการต่อยอดอยู่ครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงพัฒนาวิจัยต่อยอดไปนะครับเพราะว่า
ครับ
ฝันของศรีมาลาก็คือร้านเขาเรียก flower food อะฮะ
ครับ
ร้านที่ทุกอย่างเป็น
รวมมารวมอยู่ที่นี่
อาหารจากดอกไม้
พี่โจครับคนที่มีแนวคิดอย่างพี่โจเนี่ยถ้าอยากจะทำธุรกิจแบบนี้บ้างเนี่ยถ้ามีความคิดแสดงว่าไม่ตันอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับจริงๆแล้วต้องเรียนว่าความสำเร็จของเราวันนี้มันเกิดจากหนึ่งประกายความคิดความกล้าที่จะคิดขึ้นมานะครับแต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือแหล่งแหล่งทุนในการสนับสนุนการวิจัยนะครับสกวเนี่ยเป็นจุดแรกที่เราเริ่มคิดถึงเนื่องจากว่าเราทราบอยู่แล้วว่าถ้าเรามีไอเดียเนี่ยเราเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาซึ่งได้ไปปรึกษากับมหาวิทยาลัยนะครับและทางมหาวิทยาลัยก็ได้เขียนเรื่องเสนอให้สกวได้พิจารณา
ครับ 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 อืม ครับ ครับ
พอสกวพิจารณาว่ามีความเป็นไปได้เนี่ยเราได้ขับเคลื่อนสิ่งที่ได้มามันไม่ใช่ว่าได้แค่เงินนะครับเราได้ผู้เชี่ยวชาญในนักวิจัยได้อะไรอีกหลายๆอย่างมากไปกว่านั้น
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นเอาต์พุตออกมาเนี่ยมันคุ้มค่ามากรวมถึงงานวิจัยที่อย่างของศรีมาลาเนี่ยถือว่าสำเร็จสูงแล้วก็ยังสามารถจดสิทธิบัตรได้ด้วยนะครับเราเป็นอนุสิทธิบัตรรายเดียวในโลกเลยดังนั้นเนี่ยมันทำให้เราสามารถต่อยอดหรือขยายอะไรก็ได้แล้วก็เหมือนกับติดปีกนะครับดังนั้นเนี่ยต้องต้องบอกตรงๆว่าความสำเร็จตัวนี้สิ่งหนึ่งคือสำหรับผู้ประกอบการถ้ามีความคิดมีความฝันแล้วคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้และต้องใช้นักวิจัยเนี่ยแนะนำเลยว่าต้องเริ่มมองไปที่สกวก่อน
ครับ ครับ อืม ครับ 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 คุณผู้ชมครับไอศครีมในบ้านเรามีมากมายหลายยี่ห้อนะครับแต่ผมอยากแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยมาลองชิมศรีมาลานะครับนอกจากรสชาติดีแล้วนะครับยังทำให้สุขภาพดีด้วยนะครับ มาอัมพวาทั้งทีถ้าไม่มาที่ศรีมาลาถือว่ามาไม่ถึงนะครับแต่วันนี้ผมมาถึงแล้วครับคุณผู้ชม กินก่อนครับ
สกว สร้างสรรค์ปัญญาเพื่อพัฒนาประเทศ
ทางรายการขอติดดาวให้กับศรีมาลาอัมพวา ไอศครีมจากดอกไม้ไทย ที่นำงานวิจัยมาต่อยอดเชิงพาณิชย์ จนสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สร้างเอกลักษณ์ และสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นได้ค่ะ
ธุรกิจติดดาว